เปลี่ยนรูปภาพในช่องตารางของ Board Game ทำอย่างไร และเปลี่ยนเป็นรูปภาพอะไรดี ที่จะทำให้เกมเกมนี้สนุกมากขึ้น คลิปวิดีโอนี้เราจะหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ Play and Learn เพลินไปด้วยกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นตอนที่ 5 และถือว่าเป็นตอนสุดท้ายของ Board Game on เว็บไซต์ flippity.net นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อยากจะมาแบ่งปันไอเดียดีๆ เกี่ยวกับการใส่รูปภาพลงไปที่ช่องตารางนะครับ ว่าจะมีวิธีการใส่อย่างไร และเราจะใส่รูปอะไรลงไปบ้าง เพื่อที่จะทำให้เกมนี้มีสีสัน และเพิ่มบรรยากาศแห่งความสนุกสนานมากขึ้น ไปเรียนรู้พร้อมๆกันครับ ก่อนอื่นเลยครับ เรามาเรียนรู้ถึงวิธีการใส่รูปภาพลงไปในช่องตารางซะก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหมายเลข 10 หมายเลข 18 หมายเลข 26 หมายเลข 34 และหมายเลข 41 นะครับผม ง่ายๆครับ เพียงแค่ไปที่ Google นะครับ ค้นรูปที่ต้องการ สมมุติว่าผมต้องการรูปที่เป็นเด็กผู้หญิงยืนร้องเพลงอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็กดเปิดลิงก์ของรูปภาพขึ้นมา ซึ่งคำแนะนำนะครับที่ทุกท่านจำเป็นจะต้องทำตามที่ระบบมันบังคับนะครับ ก็คือว่ารูปภาพที่เราจะนำมาเนี่ยจำเป็นจะต้องนะครับ ลงท้ายด้วยนามสกุลของรูปภาพต่างๆนะครับ อย่างเช่น JPEG นะครับ JPEG นะครับ JPG PNG .gif นะครับ หรือแม้กระทั่งรูปภาพนะครับที่เป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะนำมาใส่ได้นะครับ ทีนี้ผมจะลองนำไปใส่นะครับ อย่างเช่นรูปภาพช็อกโกแลตเนี่ยผมก็จะคัดลอกลิงก์มา แล้วไปที่หลังบ้านนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของ appearance เนี่ยคอลัมน์ appearance นะครับ ยกตัวอย่างเช่นหมายเลข 10 เนี่ยผมจะลองนำมาใส่นะครับ รูปแบบนี้นะครับ ใส่แล้วนะครับ 1 อันนะครับ หลังจากนั้นผมจะลองนำมาใส่อีกนะครับ เป็นรูปนะครับ ลูกอมแบบนี้นะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเอามาใส่อีกนะครับ สมมุติว่ามีการใส่รูปคาร์โดโจเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตใส่อีกสักรูปหนึ่งก็คือรูปเด็กผู้หญิงนะครับ ที่ยืนร้องเพลงอยู่ตรงนี้นะครับ เอาใส่แทนอันนี้นะครับ โอเค หลังจากที่เราใส่แล้วเราลองไปกดนะครับ Reload F5 ดูว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่ามีรูปช็อกโกแลต มีรูปลูกอม มีรูปคาร์โดโจ มีรูปเด็กผู้หญิงร้องเพลงนะครับ อันนี้กรณีที่เราใส่โดยการหาลิงก์ของรูปภาพจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากสร้างรูปภาพเองนะครับ ก็แนะนำนะครับง่ายๆอย่าง PowerPoint Photoscape หรือ Photoshop ก็ได้ ก็สร้างแบบนี้นะครับ อย่างเช่นผมสร้างรูปภาพที่เป็นการเต้นไก่ย่างแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดแฟ้มนะครับ บันทึกเป็นนะครับ แล้วก็เลือกนะครับเป็นนามสกุล .png ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เฉพาะภาพนิ่งปัจจุบันนะครับ ก็จะได้รูปภาพขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราได้รูปภาพแบบนี้มาแล้วเนี่ย เราก็จะไปที่เว็บฝากไฟล์ต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น www.img.in.th นะครับ ผมก็จะลากรูปภาพเข้ามาใส่ลักษณะแบบนี้แล้วกดอัปโหลดนะครับปึ๊บนะครับ ก็จะอัปโหลดรูปภาพขึ้นไปบนเว็บฝากไฟล์รูปภาพ หลังจากนั้นก็ไปที่ embed code นะครับ copy นะครับในส่วนของ image URL นะครับ copy แล้วก็นำมาใส่นะครับ อย่างเช่นผมนำมาใส่ที่อันที่ 34 นี้นะครับอันที่ 41 นี้นะครับ ลองไปกด F5 ดูนะครับ ก็จะได้รูปภาพในลักษณะแบบนี้เต้นไก่ย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแทรกนะครับ ง่ายๆ 2 วิธีด้วยกันนะครับ ทีนี้ถามว่าเราแทรกเข้าไปเพื่ออะไร แทรกเข้าไปทำไมครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเด็กๆทอยลูกเต๋าแล้วเดินมาตกที่ช่องที่ 10 เนี่ยนะครับ เป็นรูปช็อกโกแลตเนี่ย คุณครูก็อาจจะแจกช็อกโกแลตเล็กๆนะครับ เล็กๆน้อยๆให้กับกลุ่มนั้นทั้งกลุ่มก็ได้ หรือเดินมาตกอย่างช่อง Heartbeat เนี่ยก็แจกลูกอมก็ได้นะครับ หรือเดินมาตกในช่อง Class Dojo ก็อาจจะเพิ่มคะแนนให้สัก1คะแนนก็ได้นะครับ ทั้งกลุ่มทุกคน หรือถ้าเกิดเดินมาตกในช่องรูปภาพที่เป็นเด็กผู้หญิงร้องเพลงเนี่ย ทั้งกลุ่มนั้นก็อาจจะต้องร้องเพลงใดสักท่อนท่อนหนึ่งนะครับ เพลงแรปเพลงเกาหลีเพลงสนุกสนุกอะไรก็ได้ หรือถ้าเกิดเดินมาตกที่ช่องเต้นไก่ย่างนะครับ กลุ่มนั้นทีมนั้นทั้งหมดก็จะต้องเต้นไก่ย่างนะครับ เพื่อที่จะทำให้การเรียนรู้นี้เนี่ยได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกนะครับ Play and Learn Together ไปพร้อมๆกันนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ น่าจะได้ไอเดียไปปรับใช้กันบ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงถ้าเกิดใครมีไอเดียที่เจ๋งๆ นอกเหนือจากนี้เนี่ย ก็คอมเมนต์มาล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ หรือใครจะ inbox มาที่เพจ Facebook ของ Teachdent Share ด้วยนะครับ พบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้าเป็นเรื่องใหม่ๆ แน่นอนครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Teachdent Share นะครับ ตอนนี้นะครับเพจ Facebook ของ Teachdent Share ก็เดินทางนะครับ ครบ 3 ปีนะครับ เราจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 ไปพร้อมๆกันครับผม ช่องเล็กๆ แห่งความเชื่อความฝันนี้ก็จะพยายามผลิตผลงานดีๆต่อไปนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ